สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ผม Kael Pk แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Animal Crossing New Horizons กันนะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคในการหาเงินง่ายๆ ให้ทุกคนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเป็นคนที่เล่นมาสักพักแล้ว แต่ว่าอยากจะหาเงินเพิ่ม ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ในเหล่าบรรดาแมลงเนี่ยจะมีแมลงอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่ ทำจำนวนเงินได้ไม่น้อยเลย นั่นก็คือเจ้าแมงมุมทารันทูล่าตัวนี้นี่เอง มูลค่าของเจ้าแมงมุมทารันทูล่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 8,000 เบล ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะ บางคนที่เล่นมาสักพักแล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นแมงมุมตัวนี้วิ่งวนเล่นอยู่ในเกาะนะ อาจจะโดนตีสลบบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะผมเองก็โดนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคในการตามล่าเจ้าแมงมุมตัวนี้ในจำนวนมากมายมหาศาลแบบนี้เลย จำนวนที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้มา น่าจะ 4 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่จำเป็นจะต้องนำไปก็คือขวานอันนี้นี่เองสำหรับใครที่ยังไม่สามารถทำขวานได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาจอบไปก็ได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเอาเน็ตจับแมลงไป จริงๆแล้วเนี่ยถ้าลืมเอาของอะไรไปก็สามารถทำได้อยู่นะครับ เวลาพอไปถึงเกาะนั้นแล้ว แต่ว่าถ้าเตรียมไปเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็ห้ามลืมเลยนะ กระเป๋าเราเนี่ยเราต้องทำกระเป๋าให้ว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาแมงมุมเนี่ยใส่ในกระเป๋าเราให้เต็มเต็มแม็กเลย เพราะฉะนั้นของมีค่าให้เอาไว้ที่บ้านนะครับ เอาไว้ที่เกาะเรานะก่อนที่เราจะไปนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องซื้อเจ้า Nook Mile Ticket นะครับ มันคือตั๋วที่จะทำให้เราไปยังเกาะต่างแดนได้ นั่นเอง ราคาอยู่ที่ 2,000 voucher นะครับ 2,000 ไมล์เขาเรียกว่าอะไรนะ 2,000 ไมล์มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นแต้ม quest ให้เก็บอะครับ มันไม่ใช่เงินนะครับ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย เราก็ไปที่สนามบินเลย ไปคุยกับเจ้านกตัวนี้นะครับ เลือกที่จะใช้ เจ้าตัวนี้ Nook Mile Ticket จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปโผล่ที่เกาะเลย เกาะที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นแบบสุ่มนะครับ บางคนเนี่ยไปถึงเกาะมีแต่แมงมุมเลยก็มีนะครับ ถ้าใครโชคดี แต่ส่วนมากก็จะเป็นเกาะที่มีผลไม้ต่างแดน มีผลไม้ มีดอกไม้ มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ฤดูกาลด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืม เวลาต้องไปตอน1 ทุ่มนะครับ หลัง1 ทุ่มไปช่วงเวลากลางคืน เพราะว่าแมงมุมเนี่ยมันจะเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะครับ หลัง1 ทุ่ม ถ้าเห็นฝนตกแบบนี้เนี่ย ถือว่าโชคดีมากๆเลยแหละ เพราะว่าการที่ฝนตกแบบนี้จะทำให้โอกาสแมงมุมเกิดบ่อยขึ้นนะครับ ในเมื่อเรามาถึงเกาะแล้วเรามาทำความสะอาดเกาะกัน นั่นคือขั้นตอนแรกของเรา quest แรกของเรานั่นเองนะครับ เห็นพวกหญ้า พวกดอกไม้ พวกอะไรพวกนี้ไหมครับ เราต้องเก็บให้หมดนะ เก็บให้หมดเลยอย่าให้เหลือ หินก็ต้องทำลายนะครับ หินนี่เวลาทำลายใช้จอบทำลายนะครับ แต่ว่าถ้าทำลายไม่ได้เนี่ยก็กินผลไม้ ต้องกินผลไม้1ลูกก่อน 1 ลูกต่อทำลายหิน1อันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บของด้วยนะ ต้องเก็บของด้วยนะครับ ต้นไม้ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ พยายามเคลียร์เกาะให้หมดเลย เพราะว่าไอ้พวกดอกไม้อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้พวกแมลงเล็กๆน้อยๆมาเกิดครับ แล้วไอ้พอแมลงพวกเนี้ยเกิดมันจะทำให้โอกาสที่แมงมุมจะเกิดน้อยลงนะครับ จุดประสงค์ของเราเนี่ยก็คือเราจะพยายามเคลียร์เกาะนี้ให้สะอาด ให้ไอ้พวกแมลงเหล่านี้เกิดน้อยที่สุด เพื่อที่จะทำให้แมงมุมมีโอกาสเกิดมากที่สุดครับ ต้นไม้เนี่ยสำหรับใครที่มีขวานนะครับ ก็สับต้นไม้ทิ้งไปเลย อย่าลืมถอนตอออกนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตอเนี่ยจะมีจิ้งหรีดมาเกาะ หรือมีแมลงมาเกาะได้ เราไม่ต้องการแบบนั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีขวาน หรือว่ายังไม่สามารถทำขวานได้ ใช้จอบขุดต้นไม้ออกทั้งต้นได้นะครับ แล้วก็เอาไปปลูกรวมๆกันที่ใดที่หนึ่งก็ได้เนี่ยนะครับ ต้องเอาออกให้หมดนะ ไอ้พวกเนี้ยห้ามเหลือ ถ้าพื้นเป็นรูก็ต้องกลบด้วยก็ดีนะครับ ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวหรอกกลบหรือไม่กลบ แต่ว่ามันทำให้วิ่งง่ายขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนดอกไม้เนี่ยไม่จำเป็นต้องถอนโคนออกนะครับ ดอกไม้ เพราะว่าเราต้องการแค่ไม่ให้แมลงมาเกิด ส่วนปลาเนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ <laughs> พอเราเก็บของทุกอย่างบนเกาะแล้วเนี่ยเราก็เอามากองไว้รวมเป็นที่เดียวกันแบบนี้นะครับ แนะนำให้กองบนชายหาดนะครับ เพราะว่าโอกาสที่แมงมุมจะเกิดมันน้อยมากๆ แล้วก็เวลาสับต้นไม้นี่ก็ต้องระวังตัวต่อด้วยนะครับผมก็โดนต่อยมาแล้วเนี่ย หน้านี่บูบี้เลย ไม่มียารักษาด้วย พอเกาะเราสะอาดแล้วนะ ทีนี้แหละแมงมุมมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะต้องวิ่งวนหาแมงมุมกัน คือมัน work อย่างนี้ครับ แมงมุมเนี่ย มันจะไม่เกิดภายในหน้าจอของเรานะครับ แต่ว่ามันจะเกิดตรงที่หน้าจอเรามองไม่เห็น พูดได้ง่ายเลยก็คือเราต้องวิ่งวนเกาะไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะให้แมงมุมเกิด ถ้าแมงมุมไม่เกิดเนี่ยแสดงว่าในเกาะนั้นเนี่ยยังมีพวกแมลงพวกอะไรอยู่นะ ให้เราวิ่งต้อนนะครับ วิ่งไล่ต้อนมันไม่จำเป็นต้องจับนะครับ แค่วิ่งไล่ต้อนให้มันหายไปเฉยๆก็พอ ส่วนอย่างเงี้ยสภาวะอากาศฝนตกเนี่ยมันเป็นใจมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้แมลงไม่เกิดตรงพื้นนะครับ ในกรณีฝนตกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมองก็คือแมลงตามหินโสโครกพวกเนี้ยครับ มันจะเกิดมาบ่อยอยู่ เราก็คอยวิ่งเลาะไปไล่มันเอา ไม่จำเป็นต้องจับนะครับ วิธีจับนะครับผมวิธีจับแมงมุมนะ ให้เราเดินย่องย่องเข้าไปแบบนี้นะครับ กดตัว A ค้างไว้นะ แล้วพอเราเห็นว่ามันยกขาขู่เราแบบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องหยุดนะ ห้ามเดินต่อ ถ้าเดินต่อมากๆเนี่ยมันจะพุ่งเข้าหาเลย แล้วพอเราเห็นว่ามันเลิกสู้เราแล้วมันเลิกขู่แล้ว เราก็ค่อยๆเดินต่อเข้าไปได้นะครับ เดินทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเข้าระยะ แล้วก็กดจับไปเลย อันนี้คือวิธีจับที่ง่ายและเซฟที่สุดนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยชำนาญแล้วก็อาจจะใช้วิธีวิ่งเข้าไปล่อ แล้วก็หันมาจับทีเดียวเลย แบบนี้เลยก็ถือว่าเร็วดีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเราทำพลาดแล้วแมงมุมกัดเราสลบเนี่ย เราจะมาเกิดกับพี่นกคนนี้คนเดิมนะ เราจะไม่กลับไปเกิดที่บ้านนะ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ตายบ่อยเหลือเกิน ไอ้เกาะที่เรามาเนี่ยจะมีบางเกาะนะครับ ที่เราจำเป็นต้องกระโดดข้ามแม่น้ำหรือว่าต้องปีนบันไดขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่นะครับ อันนี้ก็ ต้องใช้อุปกรณ์ แล้วเราก็ต้องวิ่งวนๆแบบนี้แหละในการหาแมงมุมนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะตอนหนึ่งรอบ ตอนฝนตกนี่ผมว่าผมใช้เวลา1ชั่วโมงนะ ถ้าตอนฝนตกอะแต่ว่าถ้าตอนที่อากาศปกติฝนไม่ตกก็น่าจะใช้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับโอเคอย่าลืมนะครับเวลาสำคัญมากต้องเป็นกลางคืนนะ หลัง1ทุ่มนะครับ ต้องให้พระอาทิตย์ตกก่อนนะ ทยอยทิ้งของที่เราไม่จำเป็นนะครับ ทิ้งได้เลย เราเอาแมงมุมอย่างเดียว นี่ครับรอบหนึ่งผมทำเงินได้ 240,000 เบลด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับ ยังไงก็เอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูได้นะครับส่วนบางคนอาจจะมีวิธีหาเงินได้ดีกว่านี้นะครับ นั่นก็คือการขายหัวไชเท้า ขายหัวไชเท้าเนี่ยก็เหมือนการเล่นหุ้นนะครับ แต่เป็นการเล่นหุ้นในเกม เหมือนกับว่าเราซื้อหัวไชเท้ามาตอนที่ราคามันกำลังลง แล้วก็ขายตอนที่ราคามันกำลังขึ้น ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอออกมาอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการเงินเอามาต่อยอดทำอย่างอื่นต่อไปนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมนำมาแชร์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ แล้วถ้าใครมีไอเดียในการหาเงินเนี่ยพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ถ้าใครที่หาเพื่อนหรือว่าอยากจะเปิดเกาะก็พิมพ์ ID ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคน happy farming นะครับ ชาวเกาะทั้งหลาย บ๊ายบาย
I won't stop till the end, no.